ตู้ดูดไอสารเคมี ใช้เตรียมสารเคมีที่ระเหยง่าย สารเคมีที่มีไอเป็นพิษ ซึ่งจะดูดอากาศภายในตู้ ผ่านท่อที่ต่อกับตู้ดูดควัน ส่งออกไปสู่ภายนอกอาคาร ส่วนประกอบของตู้ดูดไอสารเคมี แผงควบคุมการทำงาน บานกระจกนิรภัย ท่อระบายไอสารเคมี ท่อน้ำและท่อแก๊ส เป้ารับ อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลก่อนทำการทดลอง ถุงมือที่ใช้ในห้องปฏิบัติการ ถุงมือไนไตรเป็นถุงมือสำหรับใช้ป้องกันสารเคมีทั่วไป ทนทานต่อการฉีกขาด สามารถป้องกันสารเคมีกลุ่มตัวทำละลาย ถุงมือยาง ใช้สำหรับการป้องกันสารเคมีทั่วไป ถุงมือป้องกันความร้อน ใช้สำหรับงานที่ใช้ความร้อนสูง แว่นตานิรภัย สามารถป้องกันสารเคมีกระเด็นเข้าตาได้ หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันกลิ่นหรือไอระเหยจากสารเคมี เสื้อแลบเพื่อป้องกันสารเคมีกระเด็นใส่ตัว วิธีใช้ตู้ดูดไอสารเคมี กดปุ่ม On Off เพื่อเปิดเครื่อง แล้วกดปุ่มพัดลมเพื่อระบายควันพิษก่อนการทดลอง และกดปุ่มสัญญาณไฟส่องสว่าง ปรับระดับกระจกนิรภัยขึ้นประมาณ 30 เซนติเมตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของตู้ดูดควัน ขณะทำการทดลองภายในตู้ ไม่ควรนำทิชชู่และกระดาษไว้ในตู้ เพราะจะทำให้เกิดการอุดตันของท่อระบายอากาศ หลังจากทำการทดลองเสร็จ เก็บขวดสารเคมีและอุปกรณ์ออกจากตู้ ควรเปิดพัดลมให้ทำงานประมาณ 5-10 นาที เพื่อระบายไอระเหยของสารเคมีให้หมด ทำความสะอาดภายในตู้ดูดไอสารเคมี หลังจากเสร็จสิ้นการใช้งาน เลื่อนระดับกระจกนิรภัยลง หลังจากนั้นกดปุ่มปิดไฟ ปิดพัดลม และปุ่ม On Off เพื่อปิดเครื่อง